ตอนนี้ไปอาตมาจะได้แสดงพระธรรมเทศนา อาตุติยบรรณาสยุตตนิกาย สี่ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมโสตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังเวหาราติเจตวันเน อนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมอัฏฐโคปนาดตา โลภิโค เยนะภะคะวะเตโนปะสังกามิอุปาสังกามิตวาภะคะวันตังอภิวา ตอนนี้ไปอาตมาจะได้เทศนาพระธรรมตุติยบรรณาสยุตตนิกายแปดต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอจาภิงคเวลาโกเอจา อากันนากา โนเอ จา อาสันลังตัสสะมาติยา หาภิกขเวตถาคาโตอาเน อาโจวิหาลาเต วิยตา สันโลติสาทโว โดลาสัมปุริสาตังลายตังยิงใจขาลาหันและนางบวชจุงตั้งโซตาภาษาหูดาฟัง แล้วตาลงจำไว้ในมโนตวานาวิถีจิตแห่งตนดังธรรมเทศนาดวงนี้อันมาในพระสูตรที่เจ็ดตลาบถึงพระสูตรที่สิบมาตามคาถาบาลีตนว่าเอจาติ อาโล ดังนี้ตาตากาเลยังมีในกาลาคาบหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เรียกหามายังภิกขุตั้งหลายมาสู่แล้วพระก็เทศนาธรรมโพดว่าดูกาลาภิกขุตั้งหลายเอจาอันว่าตัณหาอันเป็นของก็ตามมือเจนฟงสั้นว่าวันไหวเป็นปานดุลจาดังลากา ลาโกโลกาเปียเทียเป็นดังหัวเฟียเป็นดังลูกทะนัวโดกาลาเพียงโกตังลายเหตุดังอันพันตาตากาตา จึงอายุเป็นผู้หาตัณหาความฟุ้งซ่านหวั่นไหวบ่ได้เกิดปัสสจากตัณหาดังลูกธโนเหตุดังอันเพียงโกตังลายเปิงกากำนนกลหมายว่าเราเปิงอยู่ดังเป็นผู้หาตัณหาเครื่องฟุ้งซ่านหวั่นไหวบ่ได้ปัสสจากตัณหาดังลูกธนูตัณหาบ่เปิงจังสำคัญซึ่งอายตนะภายในหกมีจักขุเป็นต้นบ่เปิงสำคัญโดยความว่าเป็นอายตนะภายในหกมีจักขุเป็นต้นบ่เปิงสำคัญว่าเป็นอายตนะภายในหกอันนั้นเป็นของเราและบ่เปิงสำคัญถึงอายตนะภายนอกหกมีรูปเป็นต้นบ่เปิงสำคัญในอายตนะภายในหกมีรูปเป็นต้นบ่เปิงสำคัญโดยการเป็นอายตนะภายนอกหกมีรูปเป็นต้นบ่เปิงสำคัญว่าเป็นอายตนะภายนอ กหกมีรูปเป็นนาตนว่าเป็นของแห่งเราบ่สำคัญซึ่งวิญญาณหกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นบ่ควรสำคัญว่าวิญญาณหกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นบ่ควรสำคัญโดยของอันเป็นวิญญาณหกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นบ่ควรสำคัญโดยวิญญาณหกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นว่าเป็นของแห่งเราและบ่ควรสำคัญซึ่งสัมพันธ์หกมีจักขุสัมพันธ์เป็นต้นบ่ควรสำคัญในสัมพันธ์หก มีจักขุสัมผัสเป็นต้นบ่ควรสำคัญโดยการเป็น สัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นบ่ควรสำคัญว่าสัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นว่าเป็นของเราและบ่ควรสำคัญนะถึงเวทนาและนาเสวยอารมณ์เป็นนาสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่สุขบ่ทุกข์ก็ดีบ่ใจสุขก็ดีอันมาบังเกิดขึ้นกับสัมผัสหกเมจังโคสัมผัสนาเป็นต้นเป็นปัจจัยบ่ควรสำคัญในเวทนาความได้เสวยยังอารมณ์มาเป็นนาทุกข์ก็ดีบ่ใจทุกข์บ่ใจสุขก็ดีอันบังเกิดขึ้นแก่สัมผัสหกเมจักขุสัมผัสเป็นต้นบ่ควรสำคัญ การอันเป็นเวทนาการเสวยยังอารมณ์เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่ใจสุขบ่ใจทุกข์ก็ดีอันเหือแก่สัมภาโนกมีจักขุสัมพันธ์เป็นต้นอันเป็นปัจจัยบ่ควรสำคัญว่าเวทนาความเสวยอารมณ์เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่ใจสุขบ่ใจทุกข์ก็ดีอันนาบังเกิดนาคืนนาแต่สัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นเป็นปัจจัย เป็นของแห่งเราและบ่ควรสำคัญนาซึ่งอาสิ่งตั้งมวลและบ่ควรสำคัญด้วยความว่าสิ่งตั้งมวลเป็นของเราและเมื่อบ่สำคัญแล้วดังนี้เตียนยอมบ่เย็นเยดถือเยดนับมันนาถึงยังสิ่งอันใดในโลกกันบ่ได้เยดถือมันนาเตียนยอมมีความมาคืนนา ลดนาวนนาวะกาบ่ได้อากาเดนนาลนกะวนกะวาย เตียนย่อมมาหากดับไปโดยตนเองและเตียนรู้แจ้งว่าชาตินาสุดเสียงแล้วพรหมจาริยามีอยู่บัวละมวลแล้วกิจที่จะกระทำก็หมดนาแล้วและกิจอันอื่นเพื่อจังกะตามเป็นอันนี้ก็บ่มีแล้วและดูกาลาภิกขุตั้งลายเอจา เกิดตัณหาซึ่งเครื่องฟุ้งซ่านหวั่นไหวเป็นต้นแห่งลากา อาลาเป็นดังอาเป็นอาโลกาเปียที่เป็นดังหัวฝีและเป็นดังลูกธนูภิกขุตั้งหลายเหตุดังอันตถา กาตะจิงอาดังเป็นผู้หาตัณหาเครื่องวันไหวบ่ได้และปัสสะจากเสียยังตัณหาปาดุจจะดังลูกธนู แห่งเหตุดังอันภิกขุตั้งหลายจุงเอากันอยู่ดังเป็นผู้ปัสสะจากตัณหาอันเป็นเครื่องหวั่นไหวดุจดังลูกธนูเดเตเตสนาในพระสูตรห้องที่เจ็ดก็มีเต่านี้ที่นี้จังเทศนายังพระสูตรทวนแปดต่อไปไปนา และตัสสมะเยยังมีในอากาลขาบหนึ่งพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมแก่เจ้าภิกขุตนหนึ่งว่าดูกาลาภิกขุตั้งหลายต้านบอกควรสำคัญถึงอายตนะภายในอกประการเมจาโคเป็นต้นและบ่ควรสำคัญในอายตนะภายในหกมีจักขุเป็นต้นบ่ควรสำคัญโดยการเป็นอายตนะภายในอกเมียจักขุเป็นต้นบ่ควรสำคัญว่าอายตนะภายในหกที่มีจักขุเป็นต้นว่าเป็นของเราและบ่ควรสำคัญซึ่งอายตนะภายนอกหกมีรูปเป็นต้นบอกควรสำคัญอย่างอายตนะภายนอกหกมีรูปเป็นต้นบอกควรสำคัญโดยการเป็นอายตนะภายนอกหกมีรูปเป็นต้นบอกควรสำคัญว่าอายตนะภายนอกหกมีรูปเป็นต้นว่าเป็นของเราบอกควรนะมีความสำคัญถึงวิญญาณกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นบอกควรสำคัญในวิญญาณกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นบอกควรสำคัญด้วยการอันมีวิญญาณกมีจักขุ วิญญาณเป็นต้นบอกควรสำคัญนะว่าวิญญาณกมีจักขุวิญญาณเป็นต้นจักเป็นของเราบ่จว่าเขาบอกควรสำคัญว่าซึ่งสัมผัสตังอกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นบอกควรสำคัญในสัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นบอกควรสำคัญว่าโดยความสัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นบอกควรสำคัญว่าสัมผัสหกมีจักขุสัมผัสว่าเป็นของเราบ่และบ่ควรสำคัญซึ่งเวทนาเกิดการเสวยอารมณ์เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่ใจทุกข์บ่ใจสุขก็ดี อันเกิดมาในจากสัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นอันเป็นปัจจัยบอกควรสำคัญในเวทนาการเสวยอารมณ์เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่ใจทุกข์ก็ดีบ่ใจสุขก็ดีอันมาเกิดอาจากใดสัมผัสโนมีจักขุสัมผัสเป็นต้นเป็นปัจจัยบอกควรที่จักสำคัญโดยความเป็นเวทนาความเสวยอารมณ์เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่ใจสุขบ่ใจสุขก็ดีอันนาเกิดขึ้นนะสัมผัสหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นเป็นปัจจัยบอกควรสำคัญว่าเวทนาการเสวยอารมณ์ เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีบ่ทุกข์บ่สุขงาก็ดี อันบางเกิดแต่สัมผัสโลกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นเป็นปัจจัยว่าเป็นของแห่งเรา และดวงกาลาภิกขุตั้งลายภิกขุเตียนย่อมมีความสำคัญนาซึ่งสิ่งใดย่อมมีความสำคัญในสิ่งนั้นย่อมมีความสำคัญนาโดยความมาเป็นสิ่งใดและย่อมมีความสำคัญว่าสิ่งใดเป็นของเราสิ่งนี้ก็เตียนย่อมเป็นนาสิ่งอื่นไปจากสิ่งนั้นนาสัตว์นาโลกอันนาของติดนาอยู่ในภพมาเตียนย่อมยินดี ในภพมานั้นโดกาลาภิกขุต่างลายขันธาตุอายตนะเมียประมาณเต่าใดภิกขุบอกควรนาสำคัญในขันธาตุอายตนะ นั้นนะก็บอกควรมีความสำคัญในขันธาตุอายตนะแม่นั้นก็แม่นะบอกควรนะมีความสำคัญโดยความเป็นธาตุขันธาตุอายตนะแม่นั้นนะแล้วก็ควรมีความสำคัญว่าขันธาตุอายตนะมานั้นเป็นของเขาเป็นของแห่งเราเมื่อต้านบ่สำคัญนาเตียนนายย่อมบ่ยินดีไว้มันในสิ่งใดในโลกถ้าหากบ่ได้ยึดถือมันก็บ่มีการนาขึ้นนาลนนาเดียเมื่อบ่เมียบ่ดินนาลนย่อมมาสา อาย่อมมาดับไปโดยตนเองและเตียนย่อมรู้แจ้งหันแจ้งว่าจาติของตนนาสุดนาเสียงแล้วพรหมจาริยาก็อยู่จบแล้วกิจอันนาควรกระทำก็บัวละมวลกิจที่จักกระทำเป็นดังนี้ก็หมดเสียงแล้วกิจอันอื่นนะเพื่อความเป็นฉันนั้นแล้ว บ่ว่าได้มีเทศนาพระสูตรน้องที่แปดก็เลี้ยวเท่านี้ก่อนจะแลที่นี้จังเทศนาพระสูตรที่เก้าใน